รู้จัก CPA ใบอนุญาตขั้นสูงของสายบัญชี เมื่อพูดถึงเกี่ยวกับสายงานอาชีพบัญชี ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหรือ External Auditor ก็คงเป็นตำแหน่งที่หลายคนคุ้นหูกันอยู่บ้าง หรือที่เรามักเรียกสั้นๆว่า Auditor โดย Auditor ต้องขึ้นทะเบียนเป็น CPA หรือ Certified Public Accountant แปลได้ว่านักบัญชีที่ผ่านการรับรองก่อน แล้ว CPA น่าสนใจอย่างไร เมื่อถึงกำหนดสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีหรือเท่ากับ 12 เดือน กิจการที่เป็นห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลและบริษัทต่างๆ จะมีหน้าที่ทำงบการเงิน ส่งให้กับกรมสรรพากร และกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อให้การจัดทำงบการเงินมีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีบุคคลที่ 3 ที่มีความเป็นกลางเพื่อตรวจสอบงบการเงินที่จัดทำขึ้น ซึ่งบุคคลนั้นคือ Auditor นั่นเอง โดย Auditor จะทำการตรวจสอบงบการเงินและแสดงความเห็นว่ามีการจัดทำงบการเงินอย่างถูกต้องหรือไม่ ซึ่งความเห็นของ Auditor สามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. ความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไข 2. ความเห็นแบบมีเงื่อนไข 3. ความเห็นว่างบการเงินไม่ถูกต้อง 4. ไม่แสดงความเห็น รู้ไหมว่าในประเทศไทย ปี 2564 ผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนเป็น CPA มีจำนวนเพียง 13,000 คนเท่านั้น เทียบกับจำนวนธุรกิจที่มีอยู่ 789,000 ราย ซึ่งอยู่ในนามห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล และบริษัทต่างๆ แล้ว ก็ต้องบอกว่าผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนเป็น CPA ยังมีจำนวนน้อยมาก ทั้งนี้ผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนเป็น CPA ยังสามารถต่อยอดไปประกอบอาชีพอื่นๆ ได้อีกหลายอย่าง เช่น นักวิเคราะห์การเงินและการลงทุน ผู้ตรวจสอบบัญชีภาษีอากร ผู้จัดการฝ่ายบัญชี ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชี หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน หรือ CFO คำถามต่อมาคือ และผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนเป็น CPA ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง 1. เป็นสมาชิกสภาวิชาชีพบัญชี 2. สำเร็จการศึกษาปริญญาทางด้านบัญชี 3. ฝึกงานสอบบัญชีกับผู้ให้การฝึกงานที่ได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพบัญชี เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 3 ปี แต่ไม่เกิน 5 ปี นับจากวันที่ยื่นคำขอแจ้งการฝึกงาน และมีเวลาฝึกงานรวมกันไม่น้อยกว่า 3,000 ชั่วโมง 4. ต้องผ่านการทดสอบทั้งหมด 6 วิชาได้แก่ วิชาการบัญชี 1 วิชาการบัญชี 2 วิชาการสอบบัญชี 1 วิชาการสอบบัญชี 2 วิชากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประกอบวิชาชีพสอบบัญชี 1 และ 2 5. ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตจากสภาวิชาชีพบัญชี นอกจากนี้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาต CPA นั้นต้องมีการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง โดยต้องเก็บชั่วโมงการอบรมพัฒนาความรู้หรือ CPD 40 ชั่วโมงต่อปีอีกด้วย เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นผู้ที่สอบได้รับอนุญาต CPA ก็ต้องอาศัยความรู้ ประสบการณ์ ต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทไม่น้อยกันเลยทีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจที่เรามักได้ยินว่าผู้ที่รับอนุญาต CPA นั้นมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูง เพราะในตลาดแรงงานยังมีความต้องการบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในงานลักษณะนี้อีกมากนั่นเอง